นี่ไงคนหิวข้าวมาแล้ว
<laughs>
นี่กำลังบอกใครหิวข้าวนะมาตำบักถั่ว
ฮะ
เขากำลังเล่นของ
นี่ไม่ใช้สูตรเหรอ
ไลฟ์สด
ฮะ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ มาดิ
ไม่
เรียกเพื่อนกินข้าว
ใช้สูตรเหรอใช้สูตรเหรอ
ฮะ
ใช้สูตรเหรอ ใช้สูตรเรียกลูกค้าใช่ไหมลูกค้าหาย
<laughs> อืม
ใช้สูตรใช้สูตรกินข้าว กินข้าวปุ๊บ
แซ่บ
คนสั่งเต็มเลย
อ่า
ขาวนี้
ให้เห็นแต่ข้าวเปล่า ไม่ได้กินข้าวเปล่านะคะ เพื่อนๆมีกับข้าว
ลอยกินอะไร
ข้าวสวยนะคะไม่ใช่ข้าวเหนียว
ไวกินเด็ดไวกินอะไรจำ